ประชาธิปไตยให้เขารู้ว่าประชาธิปไตยเป็นยังไงประกอบไปด้วยอะไรบ้างหน้าที่ของพลเมืองที่เขาควรจะต้องเป็นในอนาคต นอกเหนือจากคำว่าการเป็นประชาชนแล้วเนี่ยหน้าที่พลเมืองเป็นยังไงขบวนการที่เขาจะต้องเข้าไปมีส่วนรับรู้ในทางปกครองระบอบประชาธิปไตยควรเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้เขาไปสัมผัสนะแล้วก็ได้ไปมีโอกาสได้ไปเขาเรียกว่ามีสิ่งที่กระตุ้นนะครับทางความคิดตั้งแต่เราให้เขาไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ในการมาครั้งนี้นะคะ หนูจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ไปบอกกับเพื่อนๆนะคะ ว่าในการมาครั้งนี้หนูได้รับอะไรบ้าง และได้รู้จักพวกครูทุกคนค่ะ
ดีใจมากเลยครับผม ได้เข้าไป เข้าประชุมในสภาด้วยครับ แล้วก็ผมก็อยากให้มีโครงการอย่างนี้ต่อไปนะครับผม
ก็โครงการเนี้ย จะไม่สำเร็จตามวัตถุประสงค์เลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือของอาจาก วิทยาลัยการอาชีพทั้งสองแห่ง
ก็คงต้องขอขอบคุณ ทางอบจ.แม่ฮ่องสอนที่ทำให้เกิดโครงการนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นผลประโยชน์อย่างยิ่งในการเรียนรู้ นอกห้องเรียน นั่นคือโครงการประชาธิปไตยนอกห้องเรียน ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง คงจะเป็นประโยชน์ให้กับนักศึกษาซึ่งอยู่ใน จังหวัดที่อาจจะด้อยโอกาส ก็คงทำให้เขาได้ประสบการณ์การเรียนรู้นี้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความสนับสนุน โดยเฉพาะนายกนะคะ อบจ.แม่ฮ่องสอนค่ะ ขอบคุณค่ะ